อาจารย์สมยศพฤกษาเกษมสุข วิเคราะห์ ชั้นเชิงอนุทินยิ่งกว่าสุนัขจิ้งจอกในตำนาน การลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นประเด็นสำคัญใน MOU ที่พรรคประชาชนยินยอมให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ทว่าการที่รัฐบาลอนุทินนำเรื่องการลงประชามติยกเลิก MOU 4344 กับกัมพูชา มาพร้อมกับการลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญในคราวเดียวกัน จะนำมาซึ่งความยุ่งยากและการทำความเข้าใจทั้งสองประเด็น เสียงของประชาสังคมให้แก้ไขรัฐธรรมนูญของคอนฟออย่างชี้ชีพอาชานนท์จะถูกกลบด้วยกระแสคลั่งชาติ ในที่สุดผลลัพธ์คือปิดประตูแน่นสนิทในการไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ forever เป็นชั้นเชิงยิ่งกว่าสุนัขที่จะออกในตำนานของรัฐบาลอนุทินเช่นกัน ที่นำเรื่องประชามติยกเลิก MOU 4344 มามัดรวมกับการเลือกตั้ง เพราะกระแสคลั่งชาติในการยกเลิก MOU 4344 จะเทคะแนนเลือกตั้งให้ภูมิใจไทย และทำให้พรรคประชาชน และพรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นการคาดการณ์ของผมอาจผิดก็เป็นไปได้ หรือว่าพวกท่านคิดเห็นเป็นประการใด
นายกอนุทิน ลุกฟาดจิราพรพูดเท็จ ยันไร้สัมพันธ์ส่วนตัว ผู้นำกัมพูชา เย้ย ไม่มีลุง ไม่มี uncle มีแต่ friend มีแต่เพื่อน แฉอดีตถูกกีดกันวงประชุม เหตุโดนล็อบบี้ ไม่ต้องคุยเยอะ เดี๋ยวก็ถูกปลดมท.1ถาม ผิดอะไร หลังเพื่อไทยจ้องตะครุบมหาดไทยช่วงใกล้เลือกตั้ง ย้ำ MOA ไม่มีพิสดารแก้รัฐธรรมนูญยุบสภา แต่บังคับการบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ หยันไม่ต้องรอชี้ชะตา 4 เดือน วานซืนเห็นแล้วศรีสะเกษพิพากษาทั้งเพื่อไทยและพท.สั่งจิราพรถอนคำพูด ผู้ต้องหาคดีหัวสวท้าลากอธิบดี DSI มาถามกลางสภา กล้าหรือไม่ ก่อนจิราพรลุกถอน เปลี่ยนเป็นผู้พัวพันส่อเข้ามายุบคดีซัดเหมือนชี้ทางไปนรก ปมให้สั่งสวร่วมแก้รัฐธรรมนูญ ลั่น ใครเห็นด้วยก็แก้ ไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องแก้ วันที่ 30 กันยายน 68 นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลุกขึ้นชี้แจงการอภิปรายนโยบายของรัฐบาลว่า ขอขอบคุณนางสาวจิราพรสินธุไพร สสพรรคเพื่อไทย อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่เราเคยอยู่รัฐบาลเดียวกันมาก่อน ตนขอชี้แจง เพราะคิดว่าท่านกำลังใช้วาทกรรมอีกแล้ว แม้จริงๆ แล้วตนก็เคยชื่นชมท่านมาก่อน เวลาที่ท่านชี้แจงหรืออภิปราย เวลาท่านพูดความจริง ท่านดูน่าเชื่อถือมาก แต่เวลาพูดความเท็จ มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าท่านขาดความมั่นใจ ท่านพยายามจะทำให้ตัวผมกับผู้นำกัมพูชารู้อะไรกัน เพราะผู้นำกัมพูชาเคยกล่าวไว้ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลใน 3 เดือน ยืนยันว่าจริงๆแล้วตนไม่รู้จัก แม้แต่หน่อยเดียว และเพิ่งจะรู้จักกับสมเด็จเดโชฮุนเซนครั้งแรก ก็เพราะติดตามนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ไปเยือนกัมพูชาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่เป็นส่วนตัว นายกรัฐมนตรีกล่าว ที่ท่านบอกว่าคงจะมีอะไรตกลงมาก่อนหรือไม่ ก็ขอยืนยันได้ว่าไม่มี เต็มที่ก็มีเพื่อนที่รู้จักกันที่นั่น แต่ไม่ได้มีอำนาจอะไรในรัฐบาลแห่งนั้น ไม่มีลุง ไม่มี uncle มีแต่ friend มีแต่เพื่อน และไม่เคยพูดถึงเงื่อนไขการบริหารราชการแผ่นดิน หรือการเสนอแนะอะไรที่ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว ตนยังรู้สึกตกใจด้วยซ้ำ ภายหลังกลับจากเดินทางติดตามนางสาวแพทองธารเยือนกัมพูชา ก็มีเพื่อนโทรมาบอกว่า รู้ไหมทำไมเขาไม่ให้คุณเข้าประชุมในหลายที่ เพราะเขาไปแจ้งผู้นำว่าไม่ต้องคุยกันอะไรมากหรอก เพราะเดี๋ยวก็จะปลดจากมท.1อยู่แล้ว นี่คือข้อมูลที่ตนได้รับทราบมา แต่ตนไม่ได้ว่าอะไร เพราะข้อมูลเดียวที่จะเชื่อถือ คือจากนายกรัฐมนตรีของตนในเวลานั้น แต่ในที่สุดวันหนึ่ง ตนก็ได้รับแจ้งอย่างเป็นทางการว่าวันที่ 17 มิถุนายน ว่าพรรคเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทยคืน และขอให้ตนไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตนจึงกราบเรียนไปว่า ถ้าแบบนี้มันก็เหมือนเป็นข้อเสนอที่ต้องการให้ตนปฏิเสธ พูดตรงๆมาเลยว่าจะให้ตนออกจากรัฐบาลดีกว่า แต่ก็ดี เพราะท่านรักษามารยาทมาก บอกว่าไม่ใช่ อยากให้อยู่แต่ไม่ให้อยู่มหาดไทย ตนก็ถามว่าตนทำอะไรผิดหรือ ตนว่าตนเป็นรัฐมนตรีคนเดียวในรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรี ที่ยืนอยู่เคียงข้างนายกรัฐมนตรีในทุกขณะ ไม่ว่าจะเป็นวันดีหรือวันร้ายของท่าน ปกป้องและให้ข้อเท็จจริงเมื่อถูกกล่าวหา ท่านนายกก็ทราบดี แต่ท่านบอกใกล้เลือกตั้งแล้ว เพื่อไทยต้องได้มหาดไทย ตนก็บอกว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเชื่อว่าการได้กระทรวงมหาดไทยไป แล้วท่านจะชนะการเลือกตั้ง พ่อตนก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใน 10 ปีที่แล้ว เป็นตั้ง2 ปีกว่า แต่พอเลือกตั้งก็แพ้พรรคเพื่อไทยในปี 2554 แต่ไม่มีคำตอบ คำตอบก็คือก็จะเอากระทรวงมหาดไทยคืน แต่ตนเชื่อว่าอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ท่านพูดไม่ได้มาจากความในใจของท่านเอง ต้องมีคนบอกให้ท่านพูด เพราะในที่สุดเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของท่านก็มายืนยันกับตนว่าไพ่ใบสุดท้าย ท่านและตนก็ฝากให้ท่านไปกราบเรียนนายกรัฐมนตรีว่าพรรคภูมิใจไทยขอถอนตัว บังเอิญมีเรื่องคลิปเสียงโผล่มาพอดี คลิป uncle นั่นแหละ ยิ่งทำให้การตัดสินใจถอนตัวของพรรคภูมิใจไทยทำให้เกิดความมั่นใจว่าถึงเวลาต้องถอนตัวแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาเชิญออกจากรัฐบาล เพราะต้องการกระทรวงมหาดไทย แต่เพราะมีเรื่องคลิปเสียง มันเป็นเรื่องของบ้านเมือง และเป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเห็นว่าเป็นความเสียหาย รัฐบาลขาดความชอบธรรม บริหารประเทศ และเป็นเรื่องที่ไม่ควรบังเกิดขึ้น นั่นคือเหตุผลที่เราถอนตัว เมื่อถอนตัวออกมาแล้ว ซึ่งท่านถามว่ามีเหตุการณ์อะไรพิสดารหรือไม่ ยืนยันว่าไม่มี ในสัปดาห์ถัดไปตนก็มารายงานตัวกับผู้นำฝ่ายค้าน ในฐานะที่จะมาเป็นพรรคฝ่ายค้าน ขอมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชน ไม่มีอย่างอื่นเลย เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราเห็นว่ารัฐบาลชุดนั้น น่าจะบริหารราชการแผ่นดินไม่ไหวแล้ว ประชาชนขาดความเชื่อมั่น เกียรติภูมิอธิปไตยของประเทศได้รับความเสียหาย ก็พยายามให้ท่านยุบสภาดีกว่า และปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีการร้องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ และนายกรัฐมนตรีก็ถูกคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ เราก็เชื่อว่ามันก็ไม่มีคนที่จะยุบสภา เราก็ได้คุยกับทางพรรคประชาชนว่า ถ้าแบบนี้จะทำอย่างไรให้เกิดการยุบสภาขึ้นพรรคประชาชนก็ไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เราก็หาวิธีที่จะคืนอำนาจให้แก่ประชาชนโดยเร็วที่สุด จึงเป็นที่มาของ MOA และไม่ได้พิสดารอะไร ผู้นำฝ่ายค้านบอกว่าจะทำ MOA ในชั้นล่างของรัฐสภา และไม่ได้มาลงนามด้วยกัน ท่านนำมาวางและบอกว่าหากเป็นไปตามนี้ ถ้าพรรคภูมิใจไทยรับได้ก็ให้เซ็น ก่อนจะลงนามทิ้งไว้ก่อน แล้วท่านก่อนจะลงนามทิ้งไว้ก่อน แล้วท่านก็ไปพรรคภูมิใจไทยเห็นแล้วว่าเงื่อนไขทั้งหมด เป็นเงื่อนไขที่ทำให้มีทางออก และประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ เงื่อนไขก็คือต้องยอมรับการเป็นรัฐบาลเสียงน้อยมา ยุบสภาภายใน 4 เดือน และทำการเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตรงคือสิ่งที่ระบุใน MOA พรรคประชาชนก็กลับไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านพรรคภูมิใจไทยต้องไม่ให้เกิดวิธีการใด ๆนำไปสู่เสียงมหาชน และ MOA ก็เป็นระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ไม่ได้ผูกพันกับทั้งรัฐบาล แต่ในเมื่อพรรคภูมิใจไทยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็จะรักษาสัญญาที่ได้พูดแล้วว่า หลังวันที่ 1 ตุลาคม นับไป 4 เดือน คือไม่เกิน 31 มกราคม ยุบสภา วันที่ 14 และ 15 ตุลาคม พรรคภูมิใจไทยก็จะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วมันจะไม่ตรงกับ MOA ตรงไหน พรรคภูมิใจไทยได้สสเพิ่มไหม การที่จะไปดึงไปดูดสสจากพวกท่านมา ไม่มีเลยนะครับ มีแต่พรรคภูมิใจไทยโดนดูดจากพวกท่าน เห็นเห็นกันอยู่ แต่โชคดีเขากลับตัวทัน เขาบอกไม่ไป เขากลับมาดีกว่า แล้วท่านบอกว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยมีสสเพิ่มขึ้น ก็ถูกต้องครับ มีเพิ่มขึ้นเมื่อวานซืน จากการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษที่มากขึ้นเพราะมาจากการเลือกตั้ง ไม่ได้ไปดูดใครมา มาจากประชาชนเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดนใจประชาชน ให้เกียรติประชาชน MOA นี้จะมาบังคับรัฐบาลในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ แต่จะกำหนดให้รัฐบาลได้ดำเนินการหลักๆ คือ การเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และทำการยุบสภา ตนมาเป็นนายกรัฐมนตรี อำนาจการยุบสภาก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็ต้องทำตามข้อตกลงที่มีไว้อยู่แล้ว เพราะเป็นข้อตกลงที่เปิดเผย ประชาชนรับรู้รับทราบกันหมด ท่านต้องใช้เวลาอ่าน MOA ให้เข้าใจ อ่านบริบททั้งหมดให้เข้าใจว่า จริง ๆ แล้วไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ไม่ได้มีความวิจิตรพิสดารใด รัฐบาลนี้ถูกจัดตั้งมาตามระบอบประชาธิปไตย ตนได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 313 เสียง ในวันที่ 5 กันยายน ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นสิ่งแปลกหรือไม่เคยกระทำกันมาก่อน เพราะฉะนั้นที่ท่านอภิปรายมาต้องการให้ตนลุกขึ้นมายืน ตนก็ลุกขึ้นมายืนพูด ส่วนที่บอกว่าให้สัญญาได้ไหมว่า ตนจะไม่ให้ใช้อำนาจหน้าที่ ไปสั่งการชี้แนะให้ข้าราชการประจำเปลี่ยนแนวทางในการทำเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ เช่น เรื่องเขากระโดงและหัวสว ยืนยันว่าเรื่องหัวสวอยู่ที่กกตอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาการได้มาสว กกตเป็นผู้ดำเนินการ มีแต่รัฐบาลของท่านไปพยายามสั่งให้ DSI ไปดำเนินการ สุดท้ายคนที่ดำเนินการก็คือกกต จะพยายามเชิญตัวแทนเข้าไปในกกต ก็เชิญเถอะครับทำได้ แต่ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย เรื่องเขากระโดงก็เช่นกันข้าราชการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาแถลงชี้แจงแล้ว และรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยของท่าน ใจร้อนเข้าไปวันแรก ก็บอกว่าวันที่ 2 สิงหาคมจะยึดที่ดิน คือทำงานแบบท่านจิราพรอ่านอะไรไม่ได้ศัพท์ นึกว่าตัวเองเก๋าเลยไปสรุปทุกเรื่อง ทั้งที่หัวเรื่องราชการไม่ได้เลยครับ ต้องอ่านทุกถ้อยคำและต้องตีความ สุดท้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมที่ดินที่ท่านตั้งเอง ที่ท่านสั่งย้ายไป เพราะหาว่าไปทำอะไรที่เอื้อประโยชน์ ซึ่งทุกคนที่ร่วมแถลง รวมถึงคณะกรรมการที่ท่านตั้งขึ้นมา ของท่านก็มาแถลงว่ารัฐมนตรีของท่านทั้งสอง พูดเร็วเกินไป ไม่ตรงกับมติของคณะกรรมการ แล้วท่านจะมาโทษอะไรตน คนที่ใช้อำนาจหน้าที่ไปกดดัน คือรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทั้งสองท่านนั้นต่างหาก ตนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเกือบเดือน เข้ากระทรวงมหาดไทยเพื่อไปทักทายข้าราชการยังไม่ได้สั่งการอะไร และไม่มีความกังวลอะไรที่ต้องไปสั่งการ เพราะตนรู้เรื่องดี อยู่ที่นั่นมา2 ปี รู้ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย